สำหรับ YouTube Short เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพในการเพิ่มยอดติดตามนะครับค่าเฉลี่ยของการดูคลิปวิดีโอแต่ละคลิปเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 15 วินาที ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การนำเสนอของเรานะครับว่าเราจะมีคอนเทนต์ที่ดีให้กับคุณผู้ชมมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราสามารถทำคอนเทนต์นั้นได้ดีนะครับเพื่อนๆก็จะดูคลิปของเราต่อไปนะครับ กราบสวัสดีแทบเท้ายาวไปถึงสตรีแฟนคลับทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกันกับหม่องได Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำฟีเจอร์ตัวใหม่ของ YouTube นะครับซึ่งมีชื่อเรียกว่า YouTube Short นั่นเองนะครับเจ้า YouTube Short เนี่ยนะครับเป็นการอัดคลิปวิดีโอแบบสั้นๆนะครับความยาวไม่เกิน 60 วินาที หรือไม่เกิน 1 นาทีนะฮะซึ่งการอัดวิดีโอนะครับก็จะเป็นแบบแนวตั้งนะครับอัตราส่วนอยู่ที่ 9:16 นะครับถ้าเป็นแนวนอนจะเป็น 16:9 นะครับสำหรับใครที่เคยเล่น TikTok นะครับก็จะรู้ว่าเป็น feel แบบไหนนะครับก่อนอื่นผมจะบอกแบบนี้นะครับว่า YouTube Short เนี่ยนะครับทำฟีเจอร์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อแข่งขันกับ TikTok โดยตรงเลยครับพูดคุยถึงงานวิจัยกันนิดนึงนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยของการดูคลิปวิดีโอแต่ละคลิปเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 15 วินาที ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การนำเสนอของเรานะครับว่าเราจะมีคอนเทนต์ที่ดีให้กับคุณผู้ชมมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราสามารถทำคอนเทนต์นั้นได้ดีนะครับเพื่อนๆก็จะดูคลิปของเราต่อไปนะครับมันก็เลยเกิดเจ้าตัว YouTube Short ขึ้นมานะครับให้เราสามารถอัดคลิปวิดีโอแบบสั้นๆ ความยาวไม่เกิน 1 นาทีได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาทำตามผมเลยนะครับว่าวิธีการเปิดฟีเจอร์ตัวใหม่อย่างคลิปวิดีโอสั้นหรือว่า YouTube Short เนี่ยนะครับทำยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้เลยครับ เอาละครับก่อนอื่นเราต้องเข้ามาที่หน้า YouTube นะครับเป็น YouTube Studio นะครับ ใช้เวอร์ชั่นหลังบ้านนะครับหลังบ้านก็คือเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับเข้าไปที่ Google กันก่อนได้นะครับเข้าไปที่ Google กันก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ YouTube Studio ได้เลยนะครับผมพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับปั๊บผมก็เข้ามานะครับอันนี้ผมใช้เวอร์ชันหลังบ้านนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมจะบอกแบบนี้นะครับผมขออนุญาตขยายให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะผมขยายนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับที่เขียนว่าวิดีโอสั้นนะครับ นะฮะความยาวไม่เกิน1นาทีนะครับตามที่ผมได้อัดไว้นะครับ ตอนนี้มาทำตามผมได้เลยนะครับเราเข้ามาที่ไม้กายสิทธิ์ตรงนี้นะครับ นี่ไม้กายสิทธิ์นะครับ ผมขยายให้ดูใกล้ๆนะครับ ไม้กายสิทธิ์ตัวนี้นะครับ เรากดเข้าไป1ครั้งครับ ปั๊บ นะฮะเรากดเข้าไปที่ไม้กายสิทธิ์นะครับ พอหลังจากกดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับด้านนี้มันจะมี นะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่าเพิ่มส่วนนะครับ เพิ่มส่วนนะครับบางคนก็จะเป็นภาษาอังกฤษบางคนก็เป็นภาษาไทยนะครับแต่ภาษาไทย จะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับสังเกตง่ายๆคือเครื่องหมายบวกเพิ่มส่วนนะครับแล้วก็กดเพิ่มส่วนเข้าไป กดเลยนะฮะโอเคนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีขึ้นมานะครับขึ้นมาให้เราเลือกนะครับซึ่งผมเลือกวิดีโอสั้นนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น วิดีโอ short นะครับก็กดเข้าไป1ทีนะครับ กดวิดีโอสั้นเข้าไปหนึ่งที เสร็จแล้วนะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นนะครับ นี่ เจ้าตัวไทม์ไลน์ ของวิดีโอสั้นตรงนี้นะครับ ด้านล่างสุด นะครับ ด้านล่างสุดที่ เราได้อัปโหลดเอาไว้นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เป็นไงฮะ ง่ายไหมฮะ เอาละบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าวิธีอัปโหลดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาอัปโหลดด้วยนะครับเอาละครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลอง อัพคลิปวิดีโอ YouTube Short นะครับ ในแอปพลิเคชัน YouTube นั่นเองนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเรากดเข้าไปที่ แอปพลิเคชันของ YouTube นะครับปั๊บนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับปั๊บ อัปโหลดวิดีโอ YouTube Short นะครับ ก็ นี่นะฮะผมเลือกคลิปน้องหมา นี่
มาครับบัตเตอร์มา
กดถัดไปนะครับโอเค คลิปน้องหมาพัตเตอร์ก็ประมาณ17วินาทีนะครับเวลาเราตั้งชื่อแล้วก็ตั้งได้เลยนะครับ น้องหมาน้องพัตเตอร์ โอเคน้องพัตเตอร์นะครับ ซึ่งการอัปโหลดเนี่ยนะครับมันก็จะ ไม่ได้ยังไม่ได้มีคำว่า YouTube Short นะครับเราต้องไปติดแฮชแท็กเอานะครับ ว่าเป็น YouTube Short นะครับก็พิมพ์ SHORTS นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นระบบ iOS นะครับเสร็จแล้วครับเราก็ อัปโหลดเลยนะครับ เป็นไงฮะง่ายไหมครับก็นี่ก็คือการอัปโหลดคลิปวิดีโอแบบ YouTube Short นะครับคลิปวิดีโอสั้นซึ่งสามารถนะครับเพิ่มโอกาสให้คนติดตามนะครับจะมาดูคลิปเรานะครับได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับแล้วก็สร้างคนติดตามได้ง่ายด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเนื่องนะครับผมก็จะเปิดเวอร์ชันหลังบ้านนะครับให้ดูนะครับว่าคลิปน้องหมาเมื่อสักครู่นี้มาหรือยังนะครับมันก็จะมาขึ้นประมาณนี้นะครับ มันจะขึ้นวิดีโอสั้นนะครับเดี๋ยวให้มันประมวลผลเสร็จก่อนนะครับมันก็จะมาขึ้นตรงนี้มาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ เป็นวิดีโอสั้นนะครับ นี่ครับน้องพัตเตอร์ไหนลองกดดูนิดนึง สำหรับ YouTube Short นี้นะครับเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพในการเพิ่มยอดติดตามนะครับเพิ่มยอด Subscribe ให้กับเราได้แบบมากๆเลยนะครับยังไงเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็อย่าลืมทำตามนะครับที่ผมแนะนำด้วยกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาของผมแล้วนะครับขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยกันละกันนะครับเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับแล้วโอกาสหน้าครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ทรงประสิทธิภาพมากๆนะครับทำให้คลิปวิดีโอของคุณนะครับสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับจะเป็นแอปอะไรครับต้องคอยติดตามด้วยกันละกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
I gave you my heart.